สวัสดีค่ะ Anna Lee's Thai Kitchen ค่ะ วันนี้อากาศหนาวนะคะเพื่อนๆอยากทำต้มยำนะคะ ดิฉันอยากทานซุปแซ่บๆนะคะ ดิฉันจะทำต้มยำไก่ค่ะ ดิฉันมีไก่อยู่ใน freezer นะคะ ยังแข็งอยู่เลยนะคะ ดิฉันต้องให้ละลายก่อนนะคะเดี๋ยวดิฉันจะเอาไปใส่นะคะ ดิฉันสับไปเรียบร้อยนะคะ ดิฉันจะใส่ตีนไก่นะคะ กึ๋นนะคะ แล้วก็ตับนะคะ เทคนิคเลยนะคะ ตีนไก่กึ๋น ตับ ทั้งสามอย่างนี้เราต้องเอาไปต้มกับใบตะไคร้ก่อนนะคะ เครื่องปรุงนะคะก็เครื่องต้มยำตามปกตินะคะข่านะคะ ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ตะไคร้ก็สดๆเลยค่ะ เพิ่งไปตัดมานะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ พริกจินดาสดนะคะ ดิฉันก็จะใส่คนอร์นะคะหนึ่งก้อนนะคะ กระชับรสชาตินะคะ ใส่คนอร์ค่ะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ ใส่มะนาวค่ะ แล้วดิฉันก็จะใส่น้ำมะขามกับน้ำปลาค่ะ ต้นหอมนะคะ ผักชีนะคะ ไว้โรยข้างบนนะคะ ดิฉันต้มน้ำใส่ตะไคร้แล้วก็ใส่เกลือไว้นะคะ ดิฉันต้มน้ำไว้เดือดแล้วนะคะ ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ตัวตีนไก่นี่เขาก็จะนุ่มนะคะ เวลาเราไปต้มยำนี่ก็จะทำให้ไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เกลือประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตีนไก่นะคะ ต้มเลยค่ะ เราต้องต้มให้เสร็จก่อนนะคะ เราค่อยไปตัดเล็บนะคะ ส่วนกึ๋นนี่ก็จะสุกยากนะคะ ก็จะต้มไปเลยนะคะ อันนี้คือส่วนที่จะไปใส่ต้มยำนะคะ นี่เราจะลวกแป๊บเดียวนะคะ เราไม่ต้มนานนะคะ ตอนนี้ดิฉันก็เอาตีนไก่ไปต้มนะคะ กับใบตะไคร้แล้วก็เกลือนะคะ ก็ได้ยี่สิบนาทีแล้วนะคะ ดิฉันก็จะเอามาตัดเล็บนะคะ ใช้กรรไกรตัดเล็บนะคะ ให้สะอาดเลยนะคะ ดิฉันก็จะเอาขึ้นเลย ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะ หอมใบตะไคร้ค่ะเพื่อนๆ ทำให้ไก่เราไม่คาวนะ ก็จะได้ตีนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาไปตัดเล็บนะคะ ใช้กรรไกรตัดง่ายๆค่ะฉันก็จะใส่ไก่ลงไปลวกนะคะ เพื่อให้ไม่ให้มันมากจนเกินไปนะคะ ดิฉันจะลวกทุกอย่างเลยนะคะ ดิฉันจะใส่ตับลงไปนะคะ เอาไปลวกนะคะ ลวกพอสุกค่ะ ระหว่างนี้เราก็ตั้งน้ำเลยนะคะ เพื่อจะทำต้มยำนะคะ ถ้าเราจะต้มไม่ต้องลวกไก่ก็ได้นะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ น้ำซุปก็จะมันๆหน่อยนะคะ แต่ถ้าเราลวกไก่น้ำซุปก็จะไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะคะ ฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้ต้มยำไก่ค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ อยากทานซุปค่ะ อากาศหนาวๆค่ะเพื่อนๆ ลมก็แรงค่ะข้างนอก ไปไหนก็ลำบากนะคะ ก็อยู่บ้านทำกับข้าวค่ะ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ ต้มยำไก่เรานี่จะไม่คาวเลยนะคะ ซุปเราจะอร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ ตีนไก่ก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ตีนไก่ ไม่ต้องไปสับนะคะ ลำบากนะคะ ใช้กรรไกรตัดค่ะ ค่ะอบอวบแบบนี้เลยนะคะ สะอาดค่ะ เมื่อเราลวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปใส่หม้อน้ำซุปเลยนะคะ ไม่ต้องเอาไปล้างก็ได้นะคะ ใส่ได้เลยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หัวหอมนะคะ ใส่คนอร์นะคะ กระชับรสชาติไปหนึ่งก้อน ก็ตามด้วยไก่นะคะ ที่เราไปลวกนะคะ กับกึ๋นนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ตับจะยังไม่ใส่นะคะ เพราะว่าตับนี่ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใส่เร็วจะทำให้แข็งได้นะคะ แล้วก็ใส่ตีนไก่ไปนะคะ ที่เหลือเราเก็บเข้า freezer ไว้ทานได้นะคะ ดิฉันก็จะใส่เกลือไปประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ถ้าเราลวกไก่นะคะ น้ำซุปเราจะใสดีนะคะ จะอร่อยค่ะ มะเขือเทศค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เคี่ยวอีกสักสิบถึงสิบห้านาทีนะคะ เราค่อยปรุงนะคะ ก็จะได้ต้มยำไก่แซ่บๆนะคะ น่ารับประทานค่ะ เวลามีฟองก็ตักออกนะคะเพื่อนๆ ฟองนี้จะทำให้คาวนะคะ ก็ตักออกนะคะ เราจะได้น้ำซุปใสๆนะคะ สดร้อนๆนะคะ ทานแล้วชื่นใจค่ะ อากาศเย็นๆนี่ได้ทานซุปร้อนๆนี่อร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักสิบนาทีนะคะ ดิฉันจะปรุงนะคะ ก็ต้มเต็มหม้อเลยค่ะ ทานสองคนกับลูกสาวนะคะ ไก่นี่ก็ต้องเป็นติดกระดูกนะคะ ถึงจะอร่อยนะ เดี๋ยวค่อยปรุงน้ำปลา น้ำมะขามนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ใส่พริกเข้าไป ผักชีต้นหอม ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ทำต้มยำไก่ค่ะ แต่ใส่ครบเครื่องนะคะ ใส่กึ๋นใส่ตับใส่ตีนด้วย ต้มซุปเปอร์นะคะ วันนี้ กินอะไรทำอะไรก็โพสต์นะคะ เอาไว้แชร์ให้เพื่อนๆดูนะคะ บางครั้งดูหน้าตาดีเพื่อนๆอาจจะอยากทานนะคะ ก็ทำตามกันนะคะ ก็ได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาปรุงกันเลยนะคะ ตีนไก่กำลังเปื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ ดิฉันก็จะใส่ตับลวกเข้าไปนะคะ ใส่พริกเลยค่ะ พริกจินดานะคะ เพิ่มความแซ่บค่ะ น้ำปลานะคะ ดิฉันจะใส่ประมาณหนึ่งทัพพีนะคะ ประมาณสี่ถึงห้าช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำมะขามสักสองช้อนนะคะ แล้วก็ค่อยใส่มะนาวนะคะ ดิฉันใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะ ต้มไก่ใส่น้ำมะขามก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ มะนาวใส่ทีหลังนะคะ ใส่มะนาวแล้วดิฉันก็จะปิดแก๊สเลยนะคะ ปรุงเอานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบางทีสัดส่วนก็ไม่คงที่นะคะ ชิมแล้วแต่ชอบเลย ถ้าชอบใส่พริกเผาก็ได้นะคะ แต่ดิฉันชอบต้มใสๆอย่างนี้นะคะ อร่อยค่ะ คือต้องปรุงให้เข้มข้นนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่เข้มข้นก็จะไม่อร่อยนะคะ ต้มยำไก่นี่ต้องแซ่บนะคะเพื่อนๆ ทานเล่นได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำมะนาวอีกนะคะ ชิมครั้งสุดท้ายค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวบีบมะนาวก็ใช้ได้แล้วค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ ดิฉันก็จะบีบมะนาวลงไปเลยนะคะ ใส่หนึ่งลูกนะคะ มะนาวให้เปรี้ยวนะคะ ต้มยำนี้ต้องเปรี้ยวต้องแซ่บนะ ปิดแก๊สเลยนะคะ ใส่ผักชีต้นหอมนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ อืม แซ่บมากเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะได้ต้มยำไก่รสแซ่บแล้วนะคะ จุกๆเลยค่ะ ใส่พริกจินดานะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ วันนี้ต้มยำไก่ค่ะ รสจัดจ้านค่ะ ซดน้ำร้อนๆนะคะ ข้าวร้อนๆนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ต้มยำไก่นี่แซ่บหลายเลยค่ะเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ